หัวข้อถัดมานะครับ รูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้จักคำนี้ก่อนว่าลูกบาศก์เนี่ยคืออะไร ลูกบาศก์เนี่ยก็คือรูปทรงสามมิติ นะครับ รูปทรงสามมิติที่มีความกว้างนะครับหนึ่งหน่วย สูงหนึ่งหน่วย นะครับ แล้วก็ ลึกเนี่ยหนึ่งหน่วยนะครับ เป็นแบบไหน เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับอะไรนะ คล้ายกับปริซึมนะครับ จริงๆมันคือปริซึมนั่นแหละนะครับ นักเรียน นี่ แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยตรงนะ ประมาณนี้ละกันนะครับ อ่า แล้วก็วาดข้างล่างอีกหนึ่งลูก นะครับ ให้มันเท่ากันเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราลากลงมาก่อน อ่า นี่ ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่าลูกบาศก์นะครับ เพราะว่า หลักการดูตรงไหน ดูจากตรงนี้นะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันคือหนึ่งหน่วยนะครับ กว้างนะครับหนึ่งหน่วย สูงก็คือหนึ่งหน่วย แล้วก็ลึกเข้าไปนะครับหนึ่งหน่วยเหมือนกัน โอเค เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่าลูกบาศก์ อ่ะมาดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าจากรูปเรขาคณิตสามมิติที่กำหนดให้จงเขียนรูปเรขาคณิตสามมิติ แสดงภาพจากการมองทางด้านบน ทางด้านหน้าและทางด้านข้าง พร้อมเขียนจำนวนลูกบาศก์กำกับเอาไว้ ทำเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ เพียงแค่เพิ่มจำนวนลูกบาศก์เข้าไปนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไง ทำเหมือนเดิมนะครับ ภาพทางด้านบน ทางด้านบนตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้คือด้านบน นะครับ อันนี้คือด้านหน้า ตรงนี้ด้านข้างนะครับ อ่า โอเค นะครับ ทางด้านบนนะ ครูเขียนตรงนี้ก่อน นะครับ อ่า ตรงนี้ สองอะไร สองช่องนะ สองช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็แบ่งให้เป็นลูกบาศก์แต่ละลูกนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะเจอข้างล่างอีกนะครับ โอเค จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีการใส่จำนวนลูกบาศก์ใส่ยังไงนักเรียน ถ้านักเรียนมองจากทางด้านบนลงมานะครับ ลูกนี้ก่อนนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีซ้อนกันนะครับ สองลูกใช่ไหม ตรงนี้ก็เขียนหมายเลขสอง เวลาใส่อย่าใส่ให้ผิดนะครับ อย่าใส่ผิดนะนะครับ อย่าใส่ผิด ดูดีๆว่านะครับ ลูกบาศก์ลูกไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ถัดมาคือลูกนี้นะ ลูกตรงกลางนะครับ มีอยู่สองเหมือนกัน สอง ใส่สอง ที่เหลือมีหนึ่งลูก ใส่หนึ่งลูก โอเค เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับ ภาพทางด้านหน้า ภาพทางด้านหน้าเราก็มองเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่ะ เราจะเห็นลูกนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเจอลูกนี้อีกลูกหนึ่งใช่ไหมโอเค ใส่จำนวนนะครับ ตัวนี้นะครับมีลูกบาศก์ซ้อนกันนะครับ กี่ลูก สาม ใส่หมายเลขสาม อันนี้มีสอง ใส่สองภาพทางด้านข้างนะครับ ภาพทางด้านข้าง ภาพด้านข้างนะครับ นะครูเริ่มจากตรงนี้นะ มีหนึ่งลูกนะ โอเค ตรงนี้ครูจะเขียนเลยนะ จากนี้หนึ่งลูกนะ แล้ว แล้วเราจะเห็นสี่ลูกใช่ไหมอ่ะ สี่ลูก วาดเป็นเลยนะครับโอเค นะครับ ใส่จำนวนลูก ถ้าเรามองมาเราจะเห็นตรงนี้หนึ่งลูกนะ ใส่หมายเลขหนึ่ง อันนี้หนึ่งลูก หมายเลขหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งลูก ก็หมายเลขหนึ่ง ข้างบนบ้าง หนึ่งลูก หนึ่งลูกนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อแรก